ดูทั้งหญ้าตั๊กแตนทั้งถั่วหนู เดี๋ยวชมแป๊บนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บด้วยกัน อุ้ยงามหลายงามคักงามแน่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นตระกูลพวกโตๆทั้งนั้นเลย
ถั่วหนูเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยเอาผักชีล้อมก่อนเดี๋ยวไปเก็บ
มาเด้อเก็บนำกัน
ถั่วเนาะค่ะเนาะ นี่แหละเด้อ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟิน
อันนี้ก็เก็บอันนี้ก็ประหยัดเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าจะเก็บไปทำ
แลนด์
อาหาร ก็มาเก็บเลยค่ะมาเก็บด้วยกัน
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
อันนี้จะเป็นดอกเกี้ย
ลมแรง
สีสันสวยงาม
หรอกค่ะ เกี้ยหรอกอันนี้ก็ไปใส่กระถางได้เด้อค่ะเด้อ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ถามว่ามันเมาไหมสำหรับเด็ก ติดไม้ติดมือก็อย่าไปใส่ปากเด้อจ้ะเด้อ
ฤดูกา
อันนี้ก็เมาเด้อ
ล
มันมืดเกืออยู่เด้อค่ะเด้อ
และวันเวลา
มันเมาอยู่ค่ะ อันนี้เป็นเกี้ยแล้ว
เก็บเห็ด
จะไปใส่กระถาง
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
คนอันนี้เอาไปขาย กำละ5 ยูโร 3 ยูโรคนแก่ชอบซื้อค่ะ
ตก ปลารักในการผจญภัย
อันนี้ก็ขายได้เด้อสำหรับคนไหนที่ว่า
เข้าป่าเข้าใจ
ไปขาย ของตลาดก็เก็บไปขายได้ค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
อันนี้ เวลามีตลาดนัดในหมู่บ้านอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างกันนั่นนะคะก็ไปขายได้ แต่คนไหนที่เขาขายของประจำเขาก็เอาไปขายได้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บเอาใบมันติดไปด้วย มันเหมือนกระเทียมป่าแต่ไม่ใช่กระเทียมป่าด้วยค่ะเด้อแต่เป็นเกียร์หรอ อันนี้ค่ะ หอมๆเอาไปใส่แจกัน เนี่ยเวลาเราไปใส่แจกันก็จะใส่แบบนี้ค่ะ ทั้งดอกทั้งใบแบบนี้มันก็จะสวยอีกแบบนึง
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
อันนี้ก็ของจากธรรมชาติด้วยค่ะเด้อ
แต่หลงรัก เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
อันนี้ก็เป็นยอดคริสต์มาส
เข้าป่าเข้าใจ
อันนี้ก็อ่อนๆอยู่ค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เดี๋ยวจะไปจิ้มน้ำพริกสัก เวลาหนึ่ง
ดินแดน
โอ้ยมือดำหน่อยเด้อค่ะเด้อ
ที่อบอุ่น
ทำแต่ปลูกผักทำสวน
งดงาม
ลานบ้านอยู่
ฟินแลนด์
แดดออกแล้วไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ไม่ได้อยู่ในบ้านเลยอยู่แต่ นอกบ้านกันสองตายาย คุณตาก็ขยันเกินพี่น้องเอ้ย ยายสนก็ไม่ได้ยุดได้เซา ไม่รู้พาทำอะไรนักหนา เนี่ย ถ้ามีคนบอกไปเอาฟืนก็ไปเอาฟืนอีก ชีวิตเอ้ยชีวิต สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อค่ะอุ้ยยุงกัดหนาแงยาย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ หาเก็บผักอุ้ย หาเก็บผักป่าไปทำกับข้าวค่ะ แดดร่มลมตกแล้วเนาะค่ะเนาะ จิ้มน้ำพริกปลาร้าบองเด้ออย่างอร่อย บางทีก็เอาพริกเทแล้วก็ปลาร้าขวดพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย มันเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆฝาดๆมันก็เลยอร่อยพี่น้องเอ้ย ไปกินด้วยกันเด้อ คนไหนแพ้ก็อย่ากินเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะว่ายายกินอะไร กินยอดคริสต์มาสค่ะ <laughs> บ้านเราก็กินยอดมะขามอ่อนเนาะอันนี้มันไม่มีมะขามอ่อนกินยอดมะกอกอุ้ย นึกถึงยอดมะกอกพี่น้องจ๊ะ มันจะคล้ายๆยอดมะกอกนั่นแหละค่ะเปรี้ยวๆแบบนั้นแหละฝาดๆหน่อยนึง แต่ก็ไม่เปรี้ยวถึงยอดมะกอกสักเท่าไหร่ อันนี้มันจะมียางเด้อจะกินเยอะไม่ได้เด้อกินพอประมาณ กินแค่หายหิวกินแค่พอแซ่บเนาะ เอาไปทอดไข่เอาไปเก็บไว้ต้ม ปลาต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ มันเปรี้ยวๆสมๆก็กินได้พี่น้องเอ้ย <laughs> กินให้อิ่มก่อนไม่ต้องไปกิน <laughs> มาเด้อมาหายายสนพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ต้องอะไรหลาย ชีวิตนึงโกดหนเดียวนะพี่น้องเนาะ เอาให้มีความสุขตัวเอง เราจะพาไปเก็บผักต่อเด้อ ลงรถมา ไม่มีอะไรกินพี่น้องแต่ก็ อดอยากปากแห้งอยู่เนี่ย กินมันยอดคริสต์มาสเลยพี่น้องเอ้ย ยังไม่ถึงถ้วยน้ำพริกซ้ำเมดกำแล้วไปเดี๋ยวไปเก็บไอ้ หญ้าตั๊กแตน กับถั่วหนู เดี๋ยวเอามาทอดจักเวลาเนาะค่ะเนาะแดดร่มลมตกแล้ว ยุงออกค่ะ ยุงเยอะเยอะนี่แหละค่ะเพราะว่านั่นแล้วก็ยุง อุ้ย ดูจ้ะ
ไปต่อกันค่ะ
อะไรนี่ ดงหญ้าตั๊กแตนค่ะเต็มไปหมดเลย ออนซ้อนหลายพี่น้องอดไม่ได้เด้อเดี๋ยวมาเก็บด้วยกัน นะ เป็นแถบเลยค่ะ ดูทั้งหญ้าตั๊กแตนทั้งถั่วหนู เดี๋ยวชมแป๊บนึงเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยเก็บด้วยกัน อุ้ยงามหลายงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีถั่วหนูด้วยฮีริแฮระเนตตา อันนี้ดอกสีม่วงๆนะคะฮีริแฮระเนตตา เดี๋ยวมาเก็บกับยายสนด้วยค่ะเด้อ อันนี้ก็1 ปีเกิดมาให้เราเก็บหนเดียวอันนี้ก็ ฤดูร้อนเข้ามาแล้วค่ะเดี๋ยวก็หลังยูหนุดก็จะเป็นอื่นแล้วค่ะเดี๋ยวเขาเป็นดอกก็แก่ก็จะเก็บไม่ได้แล้วค่ะ เป็นป่าเป็นดงเลย อันนี้ก็จะเป็นตระกูลพวกถั่วหนูด้วยค่ะเด้อ อันนี้ก็กินได้แต่สำหรับคนไหนแพ้ง่ายก็อย่ากินเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการนำไปรับประทานด้วยค่ะแต่สำหรับยายสนไม่แพ้ยายสนก็กินได้ ก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆลูกๆและหลานได้ชมคนไหนที่ว่าแพ้ก็อย่าผีผามกินแต่สำหรับยายสนกินได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะเวียนหัวเวียนหน้าจะบอกว่ายายพากินทำไมมัน เดี๋ยวมันเวียนหัว โอ้โหดูกอนี่พุ่มนี่เถอะพี่น้องเอ้ยยิ่งแต่ใหญ่ เนี่ย เสียงนกจูจีกัน ดูผักชีล้อมก็พอผักชีล้อมพี่น้องเอ๋ย เอามารวมกันหลายๆอย่างนี่แหละโอ้ย อ่อนซ้อนแท้อ่อนแท้พี่น้อง เนี่ย ยอดโตๆทั้งนั้นเลย โอ้ยเอาผักชีล้อมก่อนเดี๋ยวไปเก็บถั่วเนาะค่ะเนาะ ว่าหักดังโปะๆเลยจ้า เอาผักชีล้อมก่อนเด้อแป๊บนึงเอาไปผัดรวมกันหลายๆอย่างก็เลยจะเอาหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกๆหลานๆ ออนซอนแต่ผักชีล้อมนี่แหละทำไมถึงบอกว่าออนซอนมันอร่อยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปลิออกเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเด็ดออกนะ ไม่เอาเยอะดอกเด้อเอาอย่างละนิดละหน่อยจ้ะ จะเอาอย่างละนิดละหน่อยแล้วก็ไปผัดรวมกันเอา วันนี้ จะไปผัด น้ำมันหอยจ้ะ นู่นน่ะ ผักชีล้อมตอนนี้รีบเก็บเด้อพี่น้องเด้อมันจะแก่แล้วจ้ะเดี๋ยวดอกขบานแล้วก็กินไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้กำลังตูมๆจ้ะ นั่นแหละยายสนถึงเก็บเอาเก็บเอาอยู่นี่ ลวกเต็มตู้เย็นแล้วค่ะเอ้ตู้ฟิตแล้วค่ะอันนี้ก็จะเอาไปใส่ กระทะผัดเลยเนี่ย ฟิตเราเต็มแล้วค่ะ มันอยู่ในดงเดียวกันพี่น้อง ก็เลยออนซอนเดี๋ยวสาวอันนี้ออกก่อนเนาะ เนี่ยเอาอันนี้ก่อนเอาผักชีล้อมก่อนเดี๋ยวเก็บ ถั่วหนู งามหลายออนซอน หลายคลิปเราเก็บผักชีล้อมพี่น้องเอ้ยก็อย่าว่ากันเด้อทำไมถึงบอกว่างั้น มันอร่อยค่ะ เอาผัดใส่เต้าเจี้ยวน้ำมันหอยเนี่ย หักดังเป๊ะๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ต้นนี้แห้งอัวพี่น้อง ต้นนี้แห้ง เนี่ยงามๆทั้งนั้นเลย ไม่เอาไปเยอะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ได้ ผักชีล้อมได้อันนี้ ได้อันนี้เดี๋ยว อันนี้ ถั่ว เขาเรียกอะไร หญ้าตั๊กแตน จะหลงชื่อกับถั่วหนูพี่น้องเอ๋ย มาเด้อเก็บนำกันนี่แหละเด้อ อยู่บ้านเราก็ไม่อดไม่อยากเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ก็กระเล็มกินอย่างกันนี่แหละ มีอะไรให้กินก็กินไปก่อน เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันก็เข้าฤดู ใบไม้ร่วงแล้วเขาก็เหลืองเขาแก่ก็ไม่มีให้เรากินแล้วค่ะนั่นแหละถึงบอกว่า ช่วงนี้ทำแต่คลิปเก็บผักก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยู่เป็นหมู่กัน <laughs> ทำไมถึงบอกว่าอยู่เป็นหมู่กันเก็บผักก่อนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ช่วงเก็บผักเนาะ ก็เอาผักไปก่อนช่วงเก็บผลไม้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง อันนี้ก็เก็บอันนี้ก็ประหยัดได้เยอะเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันอ่อนๆเลยจ้า อยู่ริมเนี่ย ชายหาดนี่จ้ะ ช่วงนี้ก็อุดมสมบูรณ์นิดนึงก็ให้กินจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันโอ้ยายทำแต่คลิปเก็บผักแท้ ช่วงนี้พี่น้อง มันไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรามีผัก ทุกฤดูกาลแล้วก็เปลี่ยนกันให้เก็บเนาะ อันนี้ หิมะละลายทีก็มีที ก็จะเก็บแบบนี้แหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ้า จะถือกล้องยากนิดนึง วันนี้ก็เลย ต้นมันสูงแล้วค่ะถ้าต้นมันเตี้ยๆก็ตั้งกล้องไว้กรรไกรหนีบกลวบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สูงแล้ว ถ้าเอาเยอะๆจะเอากรรไกรมาหนีบเอาอยู่ อันนี้ก็เลย เอาไปกินแค่เวลา ยอดมันขาดไอ้รากมันขาดมาด้วยพี่น้องเอ้ย อันนี้ขากล้อง ใส่ขากล้องเสียบ ขากล้องเสียบมาด้วยจ้ะ อันนี้เป็นถั่วเด้อพี่น้อง Hiirihernettä. Kato, mä laita kananmuna sekä sitten paistaa tämä. Luonnonvaraisia. Mä kerään luonnonvaraisia vihanneksia ruoanlaitoon. Ruoanlaittoon, kato. บอกว่าจะเก็บไปทำอาหาร บอกเขานิดนึงว่าเก็บผักจากธรรมชาติไปทำอาหาร แต่มัน On vähän โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันก็เหมือนเราไอ้ ทอดไอ้นั่นแหละค่ะผักชะอมนั่นแหละค่ะ ใส่ไข่นั่นแหละ อันนี้มันจะเหมือนยอดถั่วเด้อ ยอดตำแย นี่ค่ะอันนี้จะยอดสีม่วงเด้อ เห็นไหมคะเดี๋ยวยายสนเอาชื่อของเขาแปะเอาไว้ให้ดูนี่แหละค่ะใต้ นี่แหละค่ะมันจะเป็นแบบนี้ ก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก่อนยายสนจะกินยายสนก็ให้คนที่เขารู้ดูอินเทอร์เน็ตให้แล้วค่ะ เขาก็บอกว่ากินได้ซน แต่ว่าพวกวิตามินอะไรเขาไม่บอก ถามว่ากินได้ไหมเขาบอกว่ากินได้ อันนี้แหละค่ะ ก็มาเก็บด้วยค่ะมาเก็บด้วยกัน ลมแรงสักหน่อยเด้อพี่น้องจ้า อดออนซอนไม่ได้พี่น้องเอ้ย เกิดอาการงกอีกแล้วยายนี่ เอาแต่ยอดตะมิดมันเนาะ เนี่ย เขาเรียกหญ้าตั๊กแตน ขามันมีมือมีขาเหมือนตั๊กแตน เขาก็เลยเรียกหญ้าตั๊กแตนพี่น้องเอ้ย เอาแต่ปลายตะมิดมัน เพราะว่ามันเชิงจะแก่แล้วค่ะ เพราะว่ามันกั้นดอกแล้วนะคะเนาะ มันจะหยาบ เดี๋ยวมันจะคันคายคอเด้อ บางคนกินไม่ได้ก็อย่ากินเด้อพี่น้องเอ้ย คนไหนแพ้ง่ายเด้อ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการเอาไปกินด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่ายายกินได้ หนูก็กินได้คือกันแหละป่าพี่น้องเอ้ย วินหม่องแล้วก็อย่าว่ากันเด้อ อันนี้ยายสนกินมาแล้วค่ะ ดูหลายๆ คลิปได้ค่ะ เพราะว่ายายสนกินแล้วเด้อค่ะเด้อ กินมาตั้งหลายปีแล้วอันนี้ นี่ค่ะ กินหญ้าตั๊กแตน โอ้ เสียงเครื่องบินมา คิดถึงบ้าน